เมื่อเราได้ทำตามฝัน สิ่งหนึ่งที่เราจะได้แน่ๆ คือความสุข ถึงแม้ในที่สุดแล้ว ความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ แต่การได้รับความสุขในระหว่างทางนั้น ก็เป็นความสุขที่พิเศษมากๆ แน่นอนค่ะ เมื่อปัจจัยและจังหวะชีวิตของทุกคน ไม่ได้เอื้อให้ทำตามฝัน ก็อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจไปค่ะ แค่เราใช้ชีวิตของตัวเองในปัจจุบัน มีความสุขกับมัน และทำมันให้ดีก็พอ
ย่างกุ้ง
อ้าว ย่างกุ้งเหรอ ไม่ใช่เผากุ้ง
ภาษาพม่า
พม่า
สิ่งหนึ่งที่ภูมิใจมากที่สุดในชีวิต คือการมีครอบครัวที่อบอุ่น ตั้งแต่เล็กจนโต พวกเราไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ แต่พวกเราก็มีคุณป้า คุณอา ที่เปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรา ครอบครัวก็เหมือนกิ่งก้านของต้นไม้ เราอาจจะเติบโตไปในทิศทางที่แตกต่างกัน แต่เราก็มีรากเหง้าเดียวกัน ครอบครัวที่มีความสุข คือครอบครัวที่อยู่ด้วยกันบนพื้นฐานของความรักและการรู้จักให้อภัย ความเป็นกันเองของชีวิตครอบครัว เป็นพรที่ช่วยให้เราทุกคนเป็นอย่างดี แม้ในขณะเป็นวันที่ดูแย่ที่สุด
โอ้ไม่ไหว
เอ้าอนุวัฒน์ไปทำอะไรนอกบ้าน ตาม รีวิว รีวิวคนดัง ให้คุณทำไมมานั่งนอกบ้านค่ะ
ตัวใหญ่ไง พี่เป็นคนพูดแล้วนะ
คนกินตัวใหญ่หรือกุ้งตัวใหญ่คะ
กุ้งตัวใหญ่มากคนกินตัวเล็กนิดเดียวเลย
มีคนออกตัวแล้วนะป้า
โอเคค่ะ
ต้องกินเยอะๆ
มีคนออกตัวว่าเดี๋ยวไปทำผมไม่ได้อยู่ช่วยทำอาหารแต่จะล้างจานเขาว่าอย่างนี้
ใช่
โอ้
แต่ว่าเดี๋ยวพอกินข้าวเสร็จอะจะต้องเข้าห้องน้ำถ้าจะอยู่ในห้องน้ำอีกนาน
ไม่ทันละ
สิ่งที่คนในครอบครัวควรจะมีให้แก่กันเสมอคือ 1. ไม่จำเป็นจะต้องชนะทุกเรื่องก็ได้ 2. ให้ความรักความห่วงใยกันและกัน 3. เข้าใจในธรรมชาติของแต่ละคน 4. รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน 5. ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ วางแผนการเตรียมอาหาร ทำกับข้าวร่วมกัน นั่งร่วมโต๊ะรับประทานอาหารด้วยกัน ไม่สำคัญหรอกว่าบ้านเราใหญ่แค่ไหน มันสำคัญว่ามีความรักอยู่ในนั้น ครอบครัวที่มีความสุข คือครอบครัวที่อยู่ด้วยกันบนพื้นฐานของความรักและการรู้จักให้อภัย ทุกคนต้องการบ้านเพื่ออยู่อาศัย แต่ครอบครัวที่เกื้อกูลคือสิ่งที่ช่วยกันสร้างบ้านที่ดีและอบอุ่น